ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จัดแสดง กินรีกินราหรรษา โชว์มนต์เสน่ห์นาฏศิลป์ไทย สู่สากล ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จัดการแสดงนาฏศิลป์ไทย ชุดพิเศษ กินรีกินราหรรษา ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารผู้โดยสารและอาคารเทียบเครื่องบิน รองหลังที่หนึ่ง ถ่ายทอดความงดงามแห่งวรรณคดีไทย ผ่านท่วงท่าร่ายรำอันอ่อนช้อยของนางกินรีทั้งเจ็ด สร้างความเพลิดเพลินเติมรอยยิ้ม และมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจแก่ผู้โดยสารระหว่างรอเดินทาง กิจกรรมครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในการเผยแพร่มรดกศิลปวัฒนธรรมไทย สู่สายตานักเดินทางนานาชาติ พร้อมยกระดับมาตรฐานบริการในฐานะ World Class Hospitality ไม่เพียงเป็นประตูสู่การเดินทาง แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่งดงามและแตกต่างอย่างไม่เหมือนใคร